สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามาจากส่งลูกสาวไปโรงเรียนแล้วนะคะ เราก็จะไปเทสโก้ไปซื้อนมแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าให้น้องนะคะ ไปกันค่ะ ตกใจเสียงหมาทุกคน หมาตัวใหญ่มาก นี่ก็จะเป็นบรรยากาศระหว่างทางเดินไปเทสโก้นะคะ ช่วงนี้มันก็กำลังเช้าอยู่ ตอนนี้บรรยากาศอึมครึมนะคะ เหมือนฝนจะตก ต้องรีบไปค่ะ นี่ก็เป็นหน้าตาเทสโก้โลตัสของที่นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในนะคะ มาดูนมน้องนะคะ นมน้องลดราคาเหลือ 10 ยูโร ประมาณ 11 ยูโร เราก็จะเอาไป 2 กล่อง นมบ้านเขาก็จะมีแบบประมาณนี้นะคะทุกคน มีไม่ให้มีเลือกไม่เยอะเหมือนที่บ้านเรา 2 กล่อง แล้วก็มาดูเสื้อผ้า เสื้อผ้าน้อง เดี๋ยวนี้น้องชอบใส่กระโปรง เพราะว่าน้องไปเรียนน้องแบบว่า เขาจะพาเต้นร้องรำทำเพลงอะนะทุกคน ต้องดูเผื่อไว้ด้วย เพราะเวลาซักแล้วมันหด 11 ยูโร แพงอยู่นะคะ 11 ยูโร อันนี้จะเป็นเสื้อแขนยาว แต่เป็นช่วงหน้าร้อนเนาะ ที่นี่มันจะสโตร์เล็กนะคะ ไม่ค่อยมีให้เลือกเยอะ เรามาดูเสื้อพวกนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้2 ยูโร เจอแล้ว เจอแล้ว อันนี้ได้อยู่ อันนี้เข้ากับน้องอยู่ 2 ถึง 3 ปี อันนี้4 ยูโรทุกคน อันนี้ได้อยู่ เอาตัวนี้ไป1ตัว เดี๋ยวเราก็ซื้ออาหารไปให้นางแมวก่อนนะคะ นางว่าอาหารนางแมวหมดแล้ว หมดเมื่อวาน เมื่อเช้านี้นางมายืน นางมาเคาะประตูอยู่หน้าบ้านแล้วนะ นางหิว แต่ว่าเราออกมาส่งน้องพอดีเลย อันนี้ก็ไม่เคยซื้อแล้วนะเนี่ย ซื้ออาหารแมวครั้งแรก อันนี้1กิโล 1กิโล 2 ยูโร หิ้วไปแค่1 กิโลก่อนก็แล้วกันเนาะ เพราะว่ามัน เอาไปแก้ขัด โอเค เอาอันนี้ไป1นะคะ น่าจะเหลือ2 ยูโร เราก็จะไม่ได้ซื้ออะไรเยอะเพราะว่าเมื่อ วันเสาร์ที่แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แฟนเพิ่งซื้อไปอยู่ อันนี้ก็น่านะ อันนี้3 ยูโรทุกคน อันนี้1 กิโล 4 กรัม 1.4 กิโลกรัม อันนี้กี่กิโล อันนี้1 กิโล โอเค เอาอันนี้ก็ได้ อันนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เพิ่มกันนิดนึง หันมาทางนี้ นี่ก็จะเป็นข้าวของเครื่องใช้เขานะคะ ก็เหมือนที่ไทยเรา ซื้อแปรงสีฟันก่อน จะบอกว่าแปรงสีฟันเนี้ยนะ มันไม่โอเคเลยทุกคน ไม่โอเค เราจะ หาใหม่ มันมีให้เลือกไม่เยอะอะนะ มีให้เลือกไม่เยอะ แต่อันแบบนี้คือแปรงไปแล้วมันเจ็บเหงือกนะคะ มันก็มีให้เลือกไม่เยอะด้วยสิ จะเอาไปแก้ขัดก่อน อันนี้น่าจะ 0.99 หรือ 2.79 ไม่แน่ใจ โอเค เอาไปหนึ่งค่ะ นี่ก็จะเป็นผ้าอนามัยนะคะ ผ้าอนามัยบ้านเขาไม่ค่อยโอเคเหมือนบ้านเรานะ บ้านเราซึมซับดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นพวก ครีมทุกคน โรลออน ครีมบ้านเขาเห็นไหม นีเวียก็มา กานิเย่ก็มา ลอรีออลก็มานะ ลอรีออลก็มา ลิป ไปค่ะ เราอาจจะไม่ได้พาทุกคนดู แบบครบนะคะ เราพาทุกคนมา ประมาณนี้ เพราะว่ารีบ <laughs> ต้องไปทำงานบ้านต่อนะคะ เจอกันด้านนอกค่ะทุกคน ออกมาจากเทสโก้แล้วนะคะทุกคน วันนี้ซื้อของหมดไป 39 ยูโร 40 ยูโรนะคะ <laughs> เทสโก้นี้มันจะเป็น store เล็กๆนะคะ คนไม่เยอะ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ระหว่างเดินทางกลับบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนวัตสันบ้านเรานะคะ เจตา รอบที่แล้วเราก็มาซื้อเครื่องสำอางตรงนี้นะคะ ชอบตรงนี้เพราะว่าคนมันน้อยดี ไม่ค่อยมีแบบคนมายืนกดดันเยอะ เราก็จะเดินกลับบ้าน อีกทางหนึ่งนะคะ ท้องฟ้าอึมครึมนะวันนี้ โบสถ์นี้สวยนะทุกคน สวยดี ไป วันนี้ไม่มีน้องเป็ดเลยทุกคน น้องเป็ดหายไปหมดเลยมั้ง ไปไหนกันแล้วก็ไม่รู้ <laughs> ปกตินะจะมีเป็ดแบบ หลายตัวเลยนะคะ นางจะพากันออกมาหากิน พอเขาตัดหญ้าแล้วนะ มันดูโล่งแล้วก็ดูสวยดี ตรงนี้นะ ถ้าเป็นหนาวมากๆก็จะเป็นลานน้ำแข็งเลยนะคะ ไปค่ะ เดินไปเรื่อยๆ แต่ก่อนตอนที่น้อง ยังเป็นแบเบาะอยู่นะคะ เราก็ชอบ พาน้องนั่งรถเข็นมา เล่นโซนทางนี้ เพราะว่าบรรยากาศเขาดี ดีกว่าบรรยากาศฝั่งที่เราอยู่นะคะ <laughs> แล้วดูบ้านช่องเขา บ้านช่องเขาก็โอเคนะทุกคน คือสวยมาก คือดีมาก ทรงสวนบ้านเขาคือ สะอาดเรียบร้อย นกมันทำรังอยู่แถวนี้แน่เลยเห็นไหม มันบินวนอยู่หลายตัวมาก นกแบบนี้น่ะที่มันไปทำรังอยู่บ้านเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปฝั่งนี้นะ มันก็จะเป็นโบสถ์นะคะทุกคน แต่ว่ามันจะเดินไกลหน่อย เดี๋ยววันหลังเราจะพาทุกคน มาเดินเล่นกันนะคะ พามาดูบรรยากาศฝั่งทางนี้บ้าง อันนี้จะเป็นโรงเรียนสอนดนตรี ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวพอน้องโตขึ้นนะคะ ป๊าป๊าบอกว่าจะให้ลูก <laughs> จะเอาลูกมาเรียนดนตรีนะคะ ให้น้องมีกิจกรรมทำ โรงเรียนสอนดนตรี โอ้โห นกเยอะมาก บ้านก็มีแต่สวยๆ เราเจอเป็ดแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นชัดไหม มันจะมีเป็ด ไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมียจะไม่ได้แล้วอ่ะ น่าจะตัวเมีย มีลูกกี่ตัว 2 4 6 ตัว พาน้องมาหากินนะคะ ไปทุกคนไปต่อ มาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน <laughs> กว่าจะเดินมาถึงก็เหนื่อยมาก ซื้อ เดี๋ยวให้ดูว่าเราซื้ออะไรมาบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นยาสีฟัน แล้วก็จะเป็นโดนัทนะคะ โดนัทช็อกโกแลต นมทุกคนค่ะ ซื้อนมมา2กล่องให้น้อง ก็ซื้อชุดสวยให้น้องนะ <laughs> กระโปรงอีกแล้ว นางชอบใส่กระโปรงเพราะว่าที่โรงเรียนพาทำกิจกรรมพาร้องเล่นเต้นรำอย่างเงี้ยทุกคน นี่หนักสุด หนักสุดจะเป็นอาหารแมวนะคะ อยู่4กิโลกรัมนะคะ ประมาณ3ยูโร นี่ไง ออกมารอแล้วนะ ออกมารอฉันเหรอเธอ ลูกเธออยู่ไหนเนี่ย ลูกเธออยู่ไหน โน่น ลูกสาวนาง ลูกสาวนาง ลูกสาวหรือลูกชายก็ไม่รู้ โอเค รอแป๊บนึงนะ โอเค นั่งดูนางเหมียวสักแป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณ 3 นาทีได้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปหุงข้าวนะคะ แล้วก็จะไป รีดผ้าให้คุณผู้ชายนะคะ นี่ก็เป็น <laughs> เสื้อผ้าของคุณผู้ชายนะคะ ต้องรีบรีดก่อน ต้องรีบรีดนะคะ เพราะว่า 11 โมงต้องไปรับลูกแล้ว กินข้าวกันค่ะ ไก่ย่าง ข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วก็ ปลาร้าบองทุกคน ของแซ่บแนวแซ่บ หิวข้าวมาก ข้าวเช้าบวกข้าวเที่ยง
Huh?
ปีกไก่ฝรั่งใหญ่มาก บ๊ายบาย
Bye.
บ๊ายบาย